ขอถ่ายรูปไหม
ดีนะมันอะไรพ่อเป็นไร
หนาว
เดี๋ยวอาการพ่อมันโดนจริง
เย็น
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็เป็นวันสงกรานต์นะคะทุกคนแล้วเราเนี่ยก็มาอยู่กันที่ถนนสีลม ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าสงกรานต์ที่สีลมเป็นยังไง
บอกเลยว่าคนเยอะมา
เยอะมาก
ก ไปน้องฟิว
คือแบบคนเยอะมาก
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
ก็คือเหมือนเขาแบบนั่ง บี ที เอส มาลงแล้วก็เล่นเลย
อ่าฮะก็มากันเยอะมากเลยนะ
ใช่แล้วทางมันไกลมากเลยนะต้องสุดตรงนู้นเลยอะ
ตรงไหนฮะ
ตรงนู้นแบบตรงนู้นเลยอะเลยโรงพยาบาลกรุงเทพไปอีก
เราจะเปียกใช่ไหมฮะ
โอ๊ยโอ๊ยเปียกเปียกแล้วเปียกแล้ว คนอย่าเดินไปเดี๋ยวก็มีคนฉีดเรา
ข้างบนก็มีนะข้างบนนี่แบบแอบซุ่มยิงก็มีนะฟิล
ก็เหมือนเขาราดน้ำลงหัวเรา
อ่าฮะ
โอ๊ยตูดตูดนี่ตูดโอ๊ยนี่ตูด ใส่ฉีดตูด
จะบอกว่าสีลมเนี่ยคนเยอะมากจริงนะทุกคนนี่
ได้ โอ้ยเย็น
อ่ะไปเดี๋ยวตามดูนะ
โอ้ย
สนุกสนานครับผม คนมาเยอะมากนะแม่นะ
ใช่ที่จริงเรายืนเล่นข้างบนก็ได้เนาะ
เออ
แล้วก็ฉีดลงมาอย่างนี้ใช่ไหม
เย็นมาก
เขาเล่นน้ำเย็นทั้งนั้นเลยอะฟิล
ใช่ตรงนี้ไม่แต่น้ำเย็นไม่มีแบบจะไม่ได้มีความรู้สึกอุ่นเลย
ถ้าน้ำหมดมีจุดเติมน้ำไหมเนี่ย
โอ้ย มีค่ะเขาจะขายสิบบาท
เหรอฮะ
อ๋อ โอ้ยเย็นนะเนี่ย
โอ้โห โดนทั้งหน้าทั้งหลังเลย
นี่ไง
อะไรแม่ว้าย แม่เจอด้วยเหรอว้ายแม่ขอถ่ายรูปไหม เป็นไงฟิล
ยอด
เจอพี่เขาด้วย แม่ที่เจอเมื่อวานใช่ไหม ฟิลตามน้ำไหมฟิล
เติมเติมเติมสิบบาทสิบบาท
ว้าว อ่ามา ครับ ที่นี่มีบริการเติมน้ำด้วยนะทุกคน
สิบบาทค่ะ
ใช่แล้วนะ
น้ำเย็น
<laughs> แม่โดนน้ำเย็นแล้วร้องกันใหญ่เลยแม่ อ่ะได้มาแล้วนะครับอ๋อนี่บริการเติมน้ำเย็นใช่ไหมครับฟิล
ใช่มีหลายจุดมาก
อ่ะไป
น้ำเย็นมันเย็นมาก
ใช่แม่เย็นฉ่ำอุ้ยน้ำเย็นจัด อ่ะปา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 
โอ้ย
โอ้ยด้านในนี่ก็หึมเลย เข้ามาแล้วทุกคนยาวมา โอ้ยแถวนี้มีแต่น้ำเย็นนะฟิว
ใช่ไม่มีน้ำอุ่นเลย
โอ้ย แม่ไป โอ้ยหนาวหนาวหนาว โอ้ย โอ้ย โอ้ โดนน้ำเย็นไปที่ขนลุกเลยแม่นะ
ไม่สบายได้เลย
ใช่
เออ
ดีนะมันอะไรพ่อเป็นไร
โอ้ หนาว
เดี๋ยวอาการพ่อมันโดนจริงอ่ะ
เย็น โดนฝั่งโน้นไงเมื่อกี้อ่ะ โอ้ เย็น โอ้โหพ่อต้องหาสักกระบอกแล้วแหละแม่ของนี่ปืนของแม่ที่พกมานะครับโอ้โห
เอาป่ะ เอ้ยจริงเราเอามาเนาะแต่เราไม่ได้ลงรถอ่ะ
ใช่แม่
นะครับ บอกไหน
ไหนอ่ะ
นะ
โอ้โหพ่อถือกล้องไง
มันใหญ่ไปเลยเนาะ
เออแม่พร้อมลุยปะล่ะ
โอ้ย
พ่อชอบแบบของพี่เมื่อกี้ยิงต้นต้นโอ้ยฟิลโซ่เขาฟิลโซ่เขา
ของเราแบบถ้าเรามีแบบถังหน้าโหสบาย
โอ้ ย โอ้ข้างหน้ากระหึ่มมากเลยโอ้ฟิลยิงไป ยังไงฟิลกระหึ่มมาก
กระเหิมบอกแล้วว่าคนเยอะจริง
อ่าฮะ โอ้
เนี่ย เดี๋ยวเขาออกอาการสุดอ่ะ
โอ้ย เย็นแม่ โอ้โห
พ่ออย่าร้องเสียงดังดิ
มันเย็นไง
เก็บอาการหน่อย
นี่เขาอะไรตำรวจมาตรวจงานเหรอโดนซะแล้ว อ๋อฝั่งนี้เฟล อ๋อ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  เป็นไงแม่กระเฮิม
เอานอก
โอ้ยเฟลตรงนี้ตืดมากเฟล
ใช่
โอ้โหข้างข้างบนนั่นเขาดักยิงข้างบนเลย โอ้ย อุ้ย คนแน่นมากนะแม่นะแต่ก็สนุกนะแบบโอ้โห
ใช่ เหมือนเขามาเพื่อเปียกอ่ะ
ใช่ปลดปล่อยปลดปล่อย
สงกรานต์ไง
อืม
ใครไม่มีปืนนะข้าวขวดน้ำเทเลย
โอ้ย แม่ แย่เลยฟิล
ผมแช่เลยอ่ะโห โดนรังแก
โอ้
มาก เย็น
ว้าย อดไว้อดไว้
อยาก
ปีแรกของพ่อกับแม่ป่ะสีลม
ปีแรกของหนูด้วยแต่ว่าหนูมาก่อนพ่อกับแม่
จ้ะแต่ก็สนุกดีนะ
หนูมาเมื่อวาน
ที่นี่เขาเล่นกันแบบเขาเรียกอะไรนะไม่ละลาบละล้วงเออเล่นแบบมีวินัยแล้วก็
ใช่
ไม่น่าเกลียดอ่ะเออถือว่าดีนะมาเล่นที่นี่นะน่ารักนะครับทุกคน
โดนละ เมื่อวานหนูโดนอย่างนี้อ่ะ
หรอป้ายหน้าเลยเหรอ
น้องฟิวน้องฟิวว้าไป
มันเติร์ดมาก โอ้ งานนี้ตำรวจเกาหลีก็มานะครับฟิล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  ฟิลยิงหน่อยยิงหน่อยโอ้โห นี่ สู้ได้ไหมเหรอ โอ้โหเป็นไงแม่ฟิลยิงยิงสู้เขาสู้เขา เจออะไรครับน้องฟิล
สตาร์วอ
สตาร์วอร์ โอ้
น้ำหมดน้ำหมดสตาร์วอน้ำหมด
สตาร์วอร์น้ำหมดเหรอ
แป๊บนึง
นี่ เป็นไงครับฟิล สตาร์วอร์ก็มานะครับบอกเลย
เต็มอ่ะ
สนุกเลยวันนี้
สนุกเลย
ชุ่มฉ่ำเลยนะครับ
รอบเดียวก็เพียงพอ
นะ เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวเราไปต่อสนามหลวงกันทุกคนเดี๋ยวตามดูกันต่อนะยาวๆไปเลยสงกรานต์ปีนี้บอกเลยสนุกครับผม
ใช่ เสีย ดี๋ยวจากตรงนี้ไปเสร็จนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปสนามหลวงกันต่อตอนนี้กำลังเดินออกไปหารถนะคะ นั่นแหละก็ผ่าน
ใช่แล้ว
ก็น่าจะใช้เวลาประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาที แต่ว่าช่วงเนี้ยมันจะสี่โมงแล้วก็น่าจะเกินนะคะทุกคนน่าจะเป็นแบบครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีเลย
ได้ครับอ่ะไปงั้นเดี๋ยวมูฟต่อไปที่สนามหลวงเลยบอกว่าวันนี้สนุกสนานมาก อ่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาขึ้นตุกๆแล้วนะบอกบอกเลยว่าเดินไม่ไหวหรอกจากนี่ไปสนามหลวงนะเพราะมันไกลมากคือจะเดินเหรอ
ไม่
<laughs> หรือแม่จะเดิน
เออ
ไม่นะฮะโอเคขึ้นตุกๆนะครับยาวไปครับผมเดี๋ยวไปต่อที่สนามหลวงแต่ว่าที่สนามหลวงเนี่ย เขาบอกว่ามีของกินขายเยอะแยะเลยเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันก่อนกินเสร็จปุ๊บเดี๋ยวลุยกันต่อครับผม
ใช่
อย่าปล่อยให้ลอยนวล
เขาก็มีปืนนะ
เราก็สู้อ่ะแม่
เออ ปืนใหญ่กว่าของเราอีกของเราแค่นี้เอง
สู้ สู้เราไม่ได้หรอสู้เราไม่ได้หรอก
อ๋อนึกว่ามา
มา โอ้
เกือบเกือบแล้วเกือบแล้ว
นึกว่าเจอจอดนะ
เออ
เปิดแล้วกลัวดิเราอ่ะฟิว
ใช่
เออ
เปิดแล้วกลัวมาแล้วมาแล้ว
แต่ว่าตอนนี้มาแล้ว
มาแล้ว โอ้โห ของเขาของเขาน้ำไม่หมดอ่ะเออเอาดิ
เขาก็มองใจว่า เออ
แล้วยังไง
ถึงตรงนี้จะพังแล้วก็ได้อยู่
โอ้ ทุกคนตอนนี้คนแบบหลั่งไหลมาที่ท้องสนามหลวงคือเยอะมากนะครับ เต็มเลยนะตอนนี้นะเอาดิเอาดิเอาดิเอาเอาเอาเออนั่นแหละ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 โอ้
มันใช้ขันโลกเฮ้ยโอ้โห เหมือนพ่อหาเรื่องนะเนี่ย
ย เอ้ย
เขาหลายคนมากเลยนะ
ฟิวโซ่โซ่ฟิวโอ้ยโอ้ย อ่าทุกคนตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ ไปเลย อ่ะไปแม่ลุยครับผม
โอ้ยไม่ไหวอะ
หนาวอ่ะครับฟิล
หนาว
ทุกคนตอนนี้นะเราก็มาถึงสนามหลวงแล้วครับ บอกเลยว่าคนเยอะมากครับทุกคนเป็นไงครับฟิล
ใหญ่อยู่นะ
คนเยอะมากเลยนะ
ใช่ คือปืนเราเหลือแค่นี้แล้วอะ
<laughs>
ปืนเราเหลือแค่นี้แล้วอะ
อีกอันนึงไปไหนคะ
พังแล้ว
ยิงจนพังเลยเหรอ
เปล่ากดแล้วพัง
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นก่อนไหมอ่าตัวขบวนแห่ของเขาว่า
ได
ป่ะเดี๋ยวไป้ดูกัน
ช่วยดูแลความสะอาดภายในงานนี้ด้วยเช่นกันค่ะ และสำหรับงานนี้นะคะขอ
วันนี้มีคอนเสิร์ตด้วยนะด้านหน้าเรานะ
และกีฬา
นี่ใครยังไม่ได้มานะครับลองแวะมาดูนะครับบอกเลยว่าที่นี่คนเยอะกิจกรรมเพียบ
ค่ะ ใช่
มีให้เล่นน้ำด้วยนะแม่ตรงซุ้มตรงกลางฝั่งโน้นนะแล้วก็เดี๋ยวมีคอนเสิร์ตด้านหลัง
ใช
แล้วมีกิ่จกรรมฝั่งโน้นอีกแล้วก็ดึกๆมาจะมีโดรนแปลด้วยนะครับ
ใช่เมื่อวานหนูมาเห็นนะ
บอกเลยว่า สวยไหมฮะ
สวยแบบแถวๆนี้แหละเขาจะขึ้นเป็นอันเป็นอันเป็นอันมีลายอุลตร้าแมนสีเหลืองด้วย
อือฮึ
ใช่
ค่ะไม่ว่าจะเป็นร้าน
ถ้าใครอยู่มืดๆหน่อยเนาะ
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูคอนเสิร์ตแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราเล่นอีกหน่อยเดี๋ยวเรากลับแล้วทุกคนนะ
ค่ะ
อ่าไป แล้วจะบอกว่าที่นี่ของกินนะขายเพียบ
ใช่
ไม่ต้องกลัวอดนะครับมาที่นี่นะ
น้ำก็เยอะ
ใช่ครับ
ศิลปะวัฒนธรรม
ผมเป็นไงบ้างครับน้องฟิว เปิดมากนะครับ
ยอด
แล้วก็ตอนนี้คนกำลังไหลเข้าไปหน้าเวทีเราทุกคน่
ใช
นี่แหละ วันนี้ก็พาแวะมาดูที่สนามหลวงนิดนึงนะทุกคนก็ถือว่าสนุกนะ
ค่ะ
ใครอยู่ตอนนี้มาทันก็ลองแวะมาดูแล้วกันนะครับเอาล่ะทุกคนตอนนี้นะ เราก็ขึ้นตุกๆนะครับ เตรียมตัวจะกลับบ้านกันแล้วนะ บอกเลยว่าวันนี้มาเล่นสงกรานต์นะครับ
อืม
สนุกมากนะครับ แล้วก็ที่สนามหลวงนะ ถ้าใครมีโอกาสอยู่ได้ถึงมืดเนี่ย ถือว่าโอเคมากเลย มีคอนเสิร์ตระบบแสงสีเสียงจัดเต็มมีโดรนบินให้ดูกันด้วยนะครับ
ใช่
แต่พวกเราอ่ะเข้าไปเดินเล่นแล้วเมื่อกี้ได้แป๊บหนึ่งพอดี
ค่ะ
น้องฟิวอ่ะทำปืนฉีดน้ำพัง แล้วก็ไม่ได้ซื้อจากข้างนอกเข้าไปข้างในก็เลยไม่มีให้เล่นเขาไม่ขายข้างในเขาให้ขายข้างนอกก็เลย
ค่ะ
ไม่ได้ซื้อเข้าไปก็ถือได้ไปดูเมื่อกี้ดีเจเปิดเพลงนิดนึงนะครับ
ใช่
แล้วก็ได้เดินออกมาไปไปหาของกินกันก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ
ค่ะ อือฮึ
นี่แหละ เพื่อนๆดูคลิปนี้อยู่นะไปเล่นสงกรานต์ที่ไหนก็คอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะ
ค่ะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย